มันไม่ใช่เรื่องของการฝึกจิตอย่างเดียวนะ ไม่ใช่เรื่องของการพัฒนาจิตอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการพัฒนาปัญญาไปด้วยนะ มันมาคู่กันอยู่อย่างนี้ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่แค่สองอย่างนี้แค่นั้นมันพัฒนา ทั้งระบบของมันนั่นแหละคือพัฒนากายพัฒนาพฤติกรรมหรือศีลนะ พัฒนาจิตพัฒนาปัญญาเพราะว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องหลักธรรมของพระเจ้าแล้วเนี่ย ต้องพูดโดยองค์รวมทั้งหมดนี้นะอย่าแยก นะ เช่นรักษาศีลอย่างเดียวเนี่ยชีวิตก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ นะ คือใจมันยังทุกข์อยู่ นะอย่างอื่นอาจจะดีขึ้นนะ เช่นทางกายภาพเนี่ยอาจจะดีขึ้น นะ เพราะว่า เอาเข้าจริงแล้วในเวลาเรารักษาศีลอย่างเงี้ยนะไม่ไป ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกาม พูดเท็จดื่มสุราเมรัยแน่นอนสุขภาพร่างกายเราก็ดีขึ้นอยู่ ด้วยอยู่แล้วนะไม่ต้องมาวิตกกังวล กับการทำผิดบาปอะไรที่เรา ทำผิดศีล นะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นแล้ว นะนี่พอ นะเพิ่มการ เจริญภาวนาใส่เข้าไปด้วยเนี่ย นะสภาพจิตที่ ไม่เดือดร้อนเพราะความผิดที่ตนเองทำทางกายภาพเนี่ย ก็จะทำให้สงบได้ง่าย นะพอจิตสงบแล้วการเข้าไปรับรู้ นะ ปรากฏการณ์ต่างๆสิ่งที่มากระทบต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้น นะเริ่มเห็นตามความเป็นจริง มันพอเริ่มเห็นตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยอย่างเช่น นะเห็นคนอื่นเอารัดเอาเปรียบเห็นคนอื่นขี้เกียจ นะเห็นคนอื่น พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ เวลาสั่งงานอะไรแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันจะเข้าใจเขา มากขึ้น นะแล้วมันจะย้อนกลับมาปรับที่ตัวเอง นี่ทำให้เราสั่งงานแล้วเขาไม่รู้เรื่องสมมติกับลูกน้องเนี่ยนะ หรือกับเจ้านายอย่างเงี้ย กับคนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ นะที่เคยใช้อารมณ์ใส่กัน ต่างคิดจะเอาชนะคะคานกันเนี่ยฉันไม่ผิด นะ งั้นฉันไม่ยอมอะไรเงี้ยนะ ในความรู้สึกพวกนี้จะค่อยเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะอะไรเพราะมันเข้าใจคนอื่นมากขึ้น นะมีความกรุณาเมตตากรุณาต่อคนอื่นมากขึ้น นะภาวะอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นที่ใจของเรา นะเวลาเห็นเขาโกรธเขาเกลียดนะเราจะรู้สึกสงสาร นะ สงสารที่เขาเป็นอย่างนั้นนะ เวลาเห็นคนคนหนึ่งมันเข้ากับคนอื่นเขาไม่ค่อยจะได้ ชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น มันจะไม่ได้มองแค่คนแต่มันจะมองไปถึงสภาพจิตของเขา นะ นี่พอมันเห็นถึงสภาพจิตของเขาแล้วมันน่าสงสาร นะเขาทุกข์มาทับถมตัวเองในสำนวน พระบาลีนะ อย่าเอาทุกข์มาทับถมตนเองนะ เขาชอบที่เอาทุกข์มาทับถมตนเองด้วยการคิดจะเอาชนะค้าคานคนอื่นด้วยการคิดจะเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นะก็แบกทุกข์อยู่ตลอดเวลาแต่เขาไม่เห็น นะเราจะรู้สึกว่ามีความกรุณาเกิดขึ้นในใจ นะ ถ้าบอกได้ก็บอกแต่เตือนได้ก็เตือน ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ถอยห่างออกมา ไม่เอาทุกข์ของเขามาทับถมใจตัวเองนี่นะ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ นักภาวนาเนี่ยจะมองเห็นได้ชัด นะเพราะอะไรเพราะเรามองเห็นจิตตัวเองนี่แหละ เวลาโทสะมันครอบงำจิตแล้วเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหนเวลาทิฏฐิมานะมันครอบงำนะ เวลามันคิด เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยมันทุกข์ขนาดไหนมันเห็นชัด ทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขานะทำไมเขา เป็นที่ยอมรับของคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งเราเก่งกว่าเขาเราดีกว่าเขาอะไรเนี่ยพวกอาการของมานะทั้งหลายที่มันทำงานอยู่ข้างใน มันจะเห็นเลยว่ามันมีความเย่อหยิ่งจองหองอยู่ในตัวมัน ลบหลู่คุณของคนอื่นเขาอะไรเงี้ย ไอ้ภาวะของจิตแบบเนี้ย นะจะเห็นว่าจิตมันเศร้าหมอง มันมีความทุกข์อยู่ภายในแล้วตัวเราเองก็มองไม่เห็น นะพอมีมานะอย่างเงี้ยบ่อยๆนะบางทีบางคนก็มีอาการซึมเศร้า พอมีความรู้สึกว่าเราแย่เราแพ้เราสู้คนอื่นไม่ได้ เราล้มเหลว นะอาการที่เราเป็นโน่นเราเป็นนี่มันจะโผล่มานะ แต่จะว่าไปแล้วภาวะพวกนี้คือ ภาวะที่มันยึดถือเอาตัวเองเป็นใหญ่ นะ เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ยนะ ซึ่งบางครั้งมันก็ทำให้ตัวเองผิดหวังกับตัวเอง นะเลยมีอาการ ของความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ภายในแล้วก็มองไม่เห็นตัวเอง นะนักภาวนาจะเริ่มมองเห็นได้ชัดและวางได้ง่าย นะว่าไอ้นี่เป็นอาการของอกุศลทั้งหลายที่เขาทำงานอยู่โดยปกติ นะ นี่เราก็สังเกตดูตัวเอง เคยพูดเคยคุยพอขัดคอหน่อยเลิกคุยกัน นะโดยเฉพาะโรคนี้เป็นโรคของผู้หญิงนะเยอะนะผู้ชายไม่เท่าไหร่ นะ เห็นคุยกันกระหนงกระหนิงดีๆ หวานปานจะกลืนกินวันดีคืนดีเลิกคุยกันเฉย ไม่มองหน้ากัน พอลับหลังก็เอา ไปนินทากันอะไรเงี้ย ภาวะพวกนี้เป็นภาวะที่ นะ เพราะมองไม่เห็นตัวเองแม้จะเป็นนักปฏิบัติธรรมก็ยังแปลว่าการปฏิบัติของเรายังไม่ไปถึงไหนแค่นั้นเอง นะเพราะต้องเฝ้าสังเกต นะนี่ถ้าเกิดว่า จิตมันเกิดความกรุณามันให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น นะอันนี้ก็จะทำให้ นะคุณภาพของจิตเราเนี่ยมันดีขึ้นด้วยมันนุ่มนวล มันอ่อนโยนมันควรแก่การงาน นะเพราะว่าพวกนี้เป็นภาวะที่ นะต้องไปสังเกตดูบ่อยๆนะพอจิตเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลเนี่ยมันต่างกันยังไง นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเป็นกุศล มันอ่อนโยนมันควรแก่การงานมันเบาสบาย นะ ทำอะไรก็มีความสุข นะ ที่ทำงานอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ งานอาจจะหนักอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ต้องเกี่ยวข้องกับคนโน้นคนนี้เหมือนเดิมนั่นแหละนะแต่จิตมีความสุข นะนี่พอจิตมีความสุขก็มีกำลังจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันมีกำลัง ที่เราเรียกว่ามีกำลังใจ มันมีไฟที่จะทำงาน นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกเบิร์นเอาท์ละ นะไม่อยากจะทำอะไรละอยู่ไปวันๆสังกตาย นะ ซึ่งจะมีผลอย่างอื่นตามมาอีกเยอะนะใครที่มีอาการอย่างนี้ นะอย่าปล่อยให้มันแช่นานนี่แปลว่า เราเริ่มไม่รู้ทันตัวเองแล้ว นะต้องรีบ ถอยออกมาอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น สำรวจดูตัวเองเพราะว่าอย่างเงี้ยจะเจอกัน ทุกคนนะ โดยเฉพาะพอช่วงวัยกลางคน วิกฤตวัยกลางคนเนี่ยจะมีภาวะพวกเนี้ย นะอยู่ๆมันจะโผล่ขึ้นมาแล้ว จะเป็นอาจจะเป็นเพราะอะไรก็ช่างเถอะอย่างเช่นวัยทองเนี่ยไอ้ที่เคยแข็งแรงก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนเดิม ไอ้ที่เคยทำอะไรก็ฉับกระเฉงไอ้ชักจะไม่เหมือนเดิมละ เริ่มเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆมันทำงานแซงหน้าแล้วมันทำงานได้ดีกว่าเราอะไรเงี้ยเกิดความหดหู่ท้อแท้ นะหรือเพื่อนรุ่นเดียวกันเอ๊ะทำไมยศตำแหน่งมันไปได้เร็วกว่าเรา ทำไมเจ้านายยอมรับ มันมากกว่าเราอะไรเงี้ยเงินเดือนมันแพงกว่าเราอะไรสารพัด นะพอเจอภาวะพวกนี้ที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นโผล่ขึ้นมา อาการของมานะมันทำงานใช่ไหม นะตัวเองก็หดหู่ท้อแท้ทีนี้ เริ่มจะเบิร์นเอาท์แล้วทีนี้ นะ พอมัวแต่ไปมองดูคนอื่น นะไม่ได้ดูใจตัวเอง นะ งั้นถ้าเราสังเกตดูใจตัวเองบ่อยๆว่าอ๋อนี่เป็นการเอาทุกข์มาทับถมตัวเองแท้ๆคนอื่นเขาก็ทำ เต็มที่ตามกำลังของเขา นะ ในเราโมเดลไปเปรียบเทียบกับเขาอยู่ทำเต็มที่เหมือนเขาแล้วหรือยัง แม้กระทั่งนักภาวนาก็จะมีอาการพวกนี้ด้วยนะเวลาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เอ๊ะทำไมสภาวะเขาดีกว่าเราทำไมครูบาอาจารย์ยกย่อง สรรเสริญคนนี้พูดถึงคนนี้อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยทำไมเราทำแล้วมันไม่ได้เรื่องอะไรเลย เห็นมีความสุขความสงบเหมือนเขาเลยเงี้ยนะเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้ไม่อยากทำละ อยากจะหนีจากอารมณ์นั้น ในความอยากจะหนีนั่นแหละก็คือตัววิภวตัณหา ตัณหามันครอบงำใจเราอยู่แล้วมองไม่เห็น นะมัวแต่เอาคนไปเทียบกับคนอยู่ทั้งที่ไม่มีคนอยู่นี่แหละ นะ มันถ้าเราย้อนกลับมาดูตัวธรรมชาติของกุศลอกุศลที่เขาทำงานอยู่ล้วนๆเลยอย่างที่เขาเป็นอยู่เนี่ย นะมันจะเห็นแล้วว่าอ๋อนี่ปล่อยให้อกุศลครอบงำใจนานไปหน่อย นะมัวแต่ไปจมอยู่กับมันก็เลยทำให้ทุกข์ขนาดนี้นะมันจะค่อยถอนตัวเองออกมานะ พอเขาจริงแล้วเนี่ย นะเราไปดูแต่บางคนไม่มีอะไรเลยแต่ก็พอใจในความเป็นอย่างนั้นของเขาอ่ะ นะไม่วุ่นวายไม่ทุกข์ร้อนกับใครใครอยากจะเป็นอะไรจะดีขนาดไหนจะไปขนาดไหนเรื่องของเขา เรามีแค่นี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร ไม่มีเรื่องที่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ใครมันจะมีรถรุ่นใหม่มีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จะได้ยศตำแหน่งใหญ่โตเรื่องมัน แล้วก็ทำงานของเราเต็มที่ นะ เพราะอะไรเพราะว่า นะมันไปดูที่งานไม่ได้ดูที่คน นะมันไปดูที่ว่าเรากำลังทำอะไรไม่ได้ดูว่าเราจะได้อะไรนะ เพราะเวลาเราทำงานจิตอาสาเนี่ย เราจะรู้สึกมีความสุขกับการทำ นะเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้คิดว่าจะเอาอะไร คิดแต่ว่าจะทำอะไรวันนี้จะกวาดจะถูจะอะไรตรงไหน นะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนี่ยทำแล้วก็มีความสุขนะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเมื่อไหร่ทำไมเราทำคนอื่นไม่ทำนะ ทำไมเรามันลำบากอยู่คนเดียว เงินทองก็ไม่ได้ นะทำไมคนอื่นเนี่ย มันได้ประโยชน์มากกว่าเรามันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะที่รู้สึกงี้ขึ้นมา นี่แปลว่าเริ่มมีมานะละ อกุศลครอบงำใจละนะเลิกมองดูคนอื่น นะหามามองดูจิตตัวเอง นะ สำรวจตรวจสอบอยู่เงี้ยอยู่บ่อยๆนะก็จะทำให้ นะมันเกิดการพัฒนาภายในขึ้นมานะ สภาพจิตที่มันอยู่เหนืออารมณ์ ไม่จมอยู่กับอารมณ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นนี่เป็นการพัฒนาจิต สภาพจิตที่มันเข้มแข็งแข็งแรงมีกำลังภายในมีพลังภายในอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อยู่เหนืออารมณ์ต่างๆได้ง่ายนี่ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอกุศลแค่นั้นแม้กระทั่งกุศลเองก็ไม่ไปยึดถือเอาไว้ นะเพราะเริ่มเห็นอยู่บ่อยๆแล้วว่าแม้กระทั่งกุศลเองก็เกิดดับเกิดดับนะ มาได้ก็หายได้นะ มีได้ก็อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน สลับไปสลับมาระหว่างกุศลอกุศลนั่นแหละเพราะนี่คือธรรมที่เป็นของคู่อยู่อย่างนี้นะถ้ามีกุศลก็มีอกุศล ถ้าเรายังไม่อยู่เหนือมันนะมันเดี๋ยวก็กุศลเดี๋ยวก็อกุศลทำงานครอบงำใจอยู่อย่างนั้น นะแต่ถ้าอยู่เหนือมันได้เมื่อไหร่กุศลก็รู้อกุศลก็รู้ กุศลก็ไม่เอาอกุศลก็ไม่เอานะ ดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอานั่นแหละนะถ้าเห็นอาการอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆว่าจะทำให้เรา นะอยู่เหนือ อารมณ์พวกนั้น นะ เป็นภาวะที่มันรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาภายในจิตตัวเอง มันเห็นภาวะอย่างนี้ นะ เพราะวันนี้เมื่อเราเริ่มฝึกฝนตัวเองนะมันจะมีสภาวะอะไรก็ช่าง นะไม่เอาไปเปรียบเทียบกับสภาวะของคนอื่นไม่เอาไปเปรียบเทียบ กับเมื่อวานนี้วันก่อนวันไหนทั้งนั้นเนี่ยนะ โดยเฉพาะปัจจุบันขณะอย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ทำให้มานะมันทำงาน นะทิฏฐิมานะมันทำงาน นะทิฏฐิมานะไม่ทำงานตัณหาก็ทำงานไม่ได้นะมันมาด้วยกันนะ ตัณหามานะทิฏฐิซึ่งทำให้เนิ่นช้า นะเวลาภาวนาก็ไม่ไปไหนมาไหนนะเพราะมันจะไปติดกับอารมณ์พวกนั้นอยู่ นะแม้กระทั่งในเวลาทำงานทำการภายนอกก็ตาม นะถ้าตัณหามานะทิฏฐิครอบงำแล้วมันก็จะทำด้วย ตัณหาทำด้วยความทะยานอยากทำด้วย passion นะกระหายใครอยากจะให้มันประสบความสำเร็จนะ บางทีความสำเร็จบางทีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะแยะ นะ อยู่กับคนรอบข้างอยู่กับเพื่อนร่วมงานอยู่กับทีมอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ สำรวจตรวจสอบ ไอ้ที่ทำอย่างนี้มันถูกหรือผิดไม่ใช่ขยันเป็นเอาตายแต่ทำไม่ถูกเรื่อง ไม่พอเหมาะพอดีไม่เหมาะกับกาลเทศะเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะ ทำไปพิจารณาไปอันนี้ทางโลกนะ อะไรถูกอะไรผิดอะไรควรอะไรไม่ควร นะ ทางธรรมก็รักษาใจตัวเอง อย่างน้อยก็ให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะอะไรที่อยู่เหนือกุศลเหล่านั้นได้ก็อย่างน้อยก็รักษาจิตให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ทำไปก็ได้บุญไปด้วยนะ กวาดวัดทีก็ได้บุญไปด้วย ถูกุฏิทีก็ได้บุญไปด้วยล้างส้วมทีก็ได้บุญไปด้วย มันไปด้วยกันอย่างนี้ นะไม่ใช่ทำไปทุกข์ไปโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้ เทียบเคียงกับคนนั้นคนนี้แต่ที่จะได้บุญก็กลายเป็นได้บาปไปด้วย ทำไปอกุศลก็ครอบงำใจคำว่าบาปอยู่มองมันจะเป็นตัวตนอะไรขึ้นมานะคุณภาพของจิตเราแย่ลงแย่ลงเนี่ย นะ ไม่อยากทำอย่างนี้อีกแล้วพอไปเทียบกับคนอื่นจะเป็นอย่างนั้นนะ มึงไม่ทำกูก็ไม่ทำก็ได้วะอะไรเงี้ย นะพอมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาเนี่ยแปลว่ากุศลครอบงำใจเราละ นะนี่ถ้าเราไม่เทียบเคียงคนอื่นใครจะทำไม่ทำมันก็จะทำ เพราะฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้นนะ เกี่ยวอย่างเดียวคือทำยังไงให้ นะสุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใคร จะรู้สึกว่าจิตเศร้าหมองอ่ะหยุดก่อนดูตัวเองก่อน นะอย่าปล่อยให้มันแช่อยู่นานมันจะมีผลอย่างอื่นตามมาอีกเยอะ เรื่องจะถ้ามีอกุศลครอบงำใจอยู่บ่อยๆอย่างนี้ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ทีนี้ ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ยิ่งทำก็ยิ่งแย่ เราสังเกตดูเถอะ นะ เวลาที่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงใช้ชีวิตแบบลืมตายอ่ะ นะลืมตัวลืมตายลืมแก่นะ สนุกสนานเมา นะแข่งแย่งแข่งขันคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะ เที่ยวเตะเฮฮาได้ทุกวี่ทุกวัน นะพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ชีวิตพังแล้ว นะนี่เป็นธรรมดาอย่างนี้เลยหรือวันนี้มีโอกาสที่จะโกงกินเอารัดเอาเปรียบคนอื่นได้อย่างนี้นะ แล้วที่คนอื่นเขาไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ตัวเองแม้จะตัวเองจะรู้อยู่คนเดียวก็ตามเถอะนะต่อให้คนอื่นเขาจับผิดไม่ได้ พอถึงวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวชีวิตพังเอง โดยกฎแห่งกรรมก็เป็นอย่างนั้น โดยคุณภาพของจิตก็เป็นอย่างนั้นถ้าไปว่าไปแล้วกรรมทั้งหลายก็มาจากจิตเรานี่แหละมาจากเจตนาที่ตั้งใจทำอะไรขึ้นมาสักอย่างทั้งดีไม่ดีเนี่ยนะ พออกุศลมันครอบงำอยู่บ่อยๆผลมันมีอยู่แล้ว นะมันทำให้จิตเราต่ำลงต่ำลงโดยที่ตัวเราเองไม่รู้เงี้ยนะ จิตมันเศร้าหมองไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เราก็หาอย่างอื่นมากลบเกลื่อนไปเรื่อยว่าไอ้ที่ทำนี่ใครใครเขาก็ทำกัน นะ ใครใครจะว่ายังไงก็ช่างมันกูจะทำเงี้ยนะ พอทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าตัวเองก็เศร้าหมองไปเรื่อยๆต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รู้ตัว นะตอนนี้ผลแห่งกรรมดีกำลังส่งผลอยู่ก็ไม่มีปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามผลแห่งกรรมดีหมดกำลัง ทีนี้ชีวิตพังไปเลยทีนี้ เจอ ภัยพิบัติ ย่อยยับ นะอันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้น อย่าทุกข์มาทับถมตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง ด้วยการกระทำของตัวเองนะเฝ้าสังเกตใจตัวเองอยู่บ่อยๆมันจะเป็นการพัฒนา ภายในทั้งภายนอกทั้งภายในนะพัฒนากายพัฒนา ศีลพฤติกรรมของตัวเองนะพัฒนาจิต นะจิตสงบตั้งมั่นสงบเย็นมากขึ้น มีสันติภายในนะแล้วพัฒนาปัญญาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า ชีวิตจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอย่างที่เราเที่ยววิ่งหาอยู่ขนาดนั้นหรอก นะแค่กินได้นอนหลับ นะ มีลมหายใจเข้าออกอยู่นี่ก็ถือว่าดีงามแล้วนะ ต่อให้เขาเก่งกาจขนาดไหนวิ่งหาอะไรได้ขนาดไหน มีความสามารถสุดยอดรวยมหาศาลขนาดไหนวันหนึ่งก็ต้องการแค่นี้แหละนะ กินได้นอนหลับ ยังหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นปกตินะที่ต้องการจริงมีอยู่แค่นี้แหละ นะ